หนึ่งไป ไป เอา หัวสุดนะครับเอาสาม สองหนึ่งไป เอศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งร้อยแปดสิบพอดีนะ แต่ว่าสุดท้ายเป็นเกลียวนะครับ ศูนย์สี่สองสามสองหนึ่ง ไป เลี้ยวละเบื่อ ไป ตึงตึงแล้วเอาเช็คหางน้ำเช็คหางน้ำนะครับ เดี๋ยวเด้อ ขอหางมีไรนะ โดนกันขาดบ่ขาด เจ๊เล็กจักแล้ว สามสามสองหนึ่งไป ไป ศูนย์สองสามไปไปไป หลานยายอ้วอ่ะ ขนาดนาสอง ใส่ไปหางกวนนะท่านเด้อ ศูนย์สองสามไปหางกวน เสือตัวในฟ้าพื้นเดียว สาม สองหนึ่งไป แก้ไขบัตร พอ เอาตัวสามเด้อ สามสองหนึ่งไป นั่น ถอยไกลๆครับถอยออกไกลๆนะครับ บอกแล้วว่าไฟไหม้มือเป็นสิ่งที่ไม่ได้นอน ความปลอดภัยต้องมาเป็นระดับหนึ่งเท่านั้นนะ ไปดับไฟบัดนี้ เราเช็คว่าไฟท่านน้ำนะครับว่ามันลวกหรือบ่ ศูนย์สองสาม หนึ่งไป เออ ไป ไปไป เบิ่งนะท่านเด้อ เห็นต้องเห็นน้ำกันนะครับความชัดเจนจะเกิดขึ้น เนื่องจากมันมืดแล้วอ่ะ จังไรกับเบิดแสง หนึ่งสองสามปล่อยครับ โบเข่า อ้าวบอกไหมต่อต่อเอ้ย สิเห็นบ่นอ ครับครับต่อต่อเลย สองหนึ่งไป เอาจะพักเอาบางนี่เจ้ากับตะบุญ หัวด้านซ้ายหางด้านขวา เขาเป็นเสียเป็นทางแล้วแจ้งแจ้ง